ลงมา
เอาแล้วแล้วแล้วเอ้ หนึ่งสองสาม
ยังเดินผ่านทุกวัน
ยัง
ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน
ยังจำซ้ำๆได้ทุกตอน เรากับมีใครมาหมุน ย้อนเวลา แต่ก็คงจะหมุนย้อน
ย้อนได้แค่ในความคิด
ในชีวิตคงไม่เจอเธออีกแล้ว
ยืนอยู่ตรงที่เดิมแต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา
เห็นที่เธอตรงนี้
เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งอยู่ข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมา เธอสัมผัสความคิดของฉันทิ้งไว้
อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้
อยู่ที่พื้นดินและท้องฟ้า
มันเป็นความคิดที่ประดิษฐ์ว่า
ฉันยังรักเธอ อะไรนะเมื่อกี้ มันเป็นความคิดที่ ที่ประสิทธิ์ว่าฉันน่ะรักเธอ
พอยัง
อ่ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โอเคไปเลย
นี่คือช่างกล้องของเรานะคะ
โอ้โหเอาซะมืดเลย
หันมาทางนี้ดิ เร็วมาทางนี้เร็ว เร็วเข้ามาเข้ามาอีกเข้ามาไปเข้า bye bye พร้อมกันเร็ว ห้าสี่สามสอง bye bye อ่าเร็วเข้ามาหน่อยเร็วช่างกล้องช่างกล้อง เครดิตที่ไหนจังหวัดราชบุรีตรง
สะพานจุฬาลงกรณ์
สะพานจุฬาลงกรณ์นะคะ ก็เออก็มาเที่ยวกันได้นะก็ไปแล้วกลับบ้านดีกว่าบ๊ายบายโอ้ยสีมันก็โคตร